สวัสดีครับ วันนี้เรามาลองทำกรงอนุบาลลูกไก่แบบประหยัด แล้วก็น่าจะใช้ได้นานอยู่มั้ง ผมก็เพิ่งจะลองทำวันนี้ อันนี้เป็นกรงเปิดบนธรรมดา แต่ผมเอา ถุงอาหารสัตว์ ถุงอาหารนะ ถุงข้าวถุงอะไรก็ได้ เอามาล้อม เพื่อ ความอบอุ่นของลูกไก่ ล้อมรอบนะครับ เพื่อความอุ่นของลูกไก่ แล้วก็น่าจะเบากว่า วงบ่อเวลาเราเก็บ เวลาลูกไก่โตหรือเราจะย้ายไปไหนแล้วก็น่าจะเบากว่า บ่อปูน แล้วก็สามารถ นี่ซ้อนกันได้ด้วย ซ้อนเก็บกันได้ ลูกไก่ก็น่าจะอยู่ในนี้น่า จะกันลมได้ หน่อยนึง ข้างบนก็ระบายอากาศได้ดี น่าจะระบายอากาศได้ดี ส่วนกลางคืนเราก็คงจะเอาแค่ มุ้งตัวนี้มาคลุมนี้ก็น่าจะ ใช้การได้ดีอยู่คิดว่านะ น่าจะทนอยู่เพราะว่าไม่น่าตากฝนตากแดดเท่าไหร่ นี่ก็น่าจะอยู่ในร่มตลอด ถ้าเราลูกไก่โตเราก็เก็บ นะ เรียบร้อย รอดูว่าจะใช้ทนแค่ไหนจะใช้ได้นานแค่ไหน นี่ก็เคเบิลไทมา ส่วน ข้างล่างมันจะกว้างกว่าข้างบนหน่อยนึงใช่ป่ะ ของสุ่มทั่วไป เราก็เลยต้อง พับตรงนี้สักหน่อยนึงพับให้มันตึงๆเพื่อให้ขอบตรงนี้มันตึงมันจะได้ไม่หย่อน เนี่ยมันจะได้พับ หน่อย พับแล้วก็ เอา มีดเลือกกรรไกรก็ได้จิ้มแล้วก็ เทเบิลไทรัด ก็น่าจะ ทนอยู่มั้งครับน่าจะใช้ได้อยู่มั้งคิดว่านะ ดูก่อนว่าจะใช้ได้ ดีไหม ป้องกันลูกไก่ออกข้างนอกแล้วก็ ป้องกัน แม่ไก่เครียดเวลาไก่ข้างๆมาวนสุ่ม มันจะทำให้จิกลูกไก่ตายได้ ผมเจอประจำไงผมก็เลยต้องหาวิธีแก้ไข อย่างลูกไก่เล็กๆอย่างเงี้ย เดิน มาวนลูกไก่มาวนสุ่ม แม่ไก่ก็จะไล่ตีไล่จิกก็เครียดแล้วก็จิกลูกไก่ตัวเองจิกลูกตัวเองตายตีลูกตัวเองตายอย่างเงี้ย มันจะป้องกันได้ น่า จะใช้การได้อยู่หรอกคิดว่านะ โอเคน่าจะประมาณนี้เดี๋ยวทดลองกับลูกไก่สักกรงก่อน